น้ำยาซักผ้าหรือผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่เราทำเองนะครับ อันนี้แฟนผมทำใช้2ชุดผสมรวมกันนะครับ ได้ประมาณกี่ลิตรเนี่ยคุณอภัย
30จ้ะ
30 ลิตรนะ อยู่ในถังแล้วก็อยู่ในขวดด้วยแบ่งใส่ขวดไปแล้ว ใช้จนลืมเลยละเนี่ย
อันนี้ทำแบบเข้มข้นนะคะ จริงๆมันได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าหนูทำแบบ ข้นแบบข้นจะตัดเลย
กลิ่นก็ ถือว่าใช้ได้นะเหมือนตามท้องตลาดเลย มันจะมีให้เลือกกลิ่นได้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่กินได้
ลองสักขยี้ผ้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ มีฟองดี ใช้งานได้ดีเลยครับ ผมทำอยู่เป็นประจำ จริงๆแล้วเรา ทำใช้ตลอดแล้วเนาะแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะน้ำยาซักผ้าอย่างเดียวเนาะพวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น ยาสระผมอะไรต่างๆก็มี นี่ฟองเยอะมาก
ผ้านุ่ม ผ้านุ่มก็มีนะคะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มก็มีมันก็
ใช้ได้ทั้งเครื่องแล้วก็ซักมือ
ฟองเยอะมากพี่ว่าเธอใส่เยอะเกินไป
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าหนูทำแบบเข้มข้น
ใครสนใจก็คลิกสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ